ครับขอกราบสวัสดี <coughs> นะครับผมจะถ่ายทำ คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมพิมพ์นิยมพิมพ์ ที่นิยมจริงแท้ๆเลยนะครับนี่ ผมจะถ่ายควบกัน ห้าองค์นะครับแต่ด้านหลังมันจะแตกต่างกันเท่านั้นนะครับ นี่องค์ที่สามนะครับ <coughs> โทษทีครับ นี่องค์ที่สามนะครับ นี่องค์ที่สี่ นี่องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านี่ก็จะมี ประทับที่ ศาลาประเรียนอยู่ บนไหล่นะครับเลขสามอยู่ข้างบนไหล่นะครับลงข้างล่างมาก็เป็นตัวจีนนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ถ้าสนใจผมจะบอกเบอร์เบอร์โทรเลยนะครับ ท้ายๆนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าชอบองค์ไหนก็แคปให้แคปมาเลยนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ แท้เลยนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ครับผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปเดี๋ยวผม พลิกด้านหลังให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ นี่นะครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับ นะครับ นี่เป็นด้านหลัง ของผมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแท้เลยนะครับ ถ้าไม่แท้ผมไม่ถ่ายทำให้ดูหรอกครับ ปีหนึ่งห้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูข้างหลังแล้วดูข้างหน้านะครับ พิมพ์แท้เลยนะครับแต่แท้เลย เป็นพิมพ์นิยม ปีหนึ่งห้านะครับ ปีที่เขาเล่นดังๆกันนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดก็มีนะครับ เขาทำก่อนปีหนึ่งห้าก็มีนะครับที่เป็นปีหนึ่งห้าทำก่อนๆก็มีนะครับแต่เขา ที่ทางวัดเขา มาแจกจ่ายคนไปทำบุญที่เขา ออกมาเขาเอามาให้เป็นปีหนึ่งห้าเขาเรียกปีหนึ่งห้านะครับ แต่พระทำมานานนะครับ แต่พระทำก่อนปีหนึ่งห้านะครับ แต่มา ปลุกเสกเลขยันอะไรก็แล้วแต่ ปี หนึ่งห้าท่านเอาออกมาให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคนที่ไปทำบุญวัดนะครับ ทำตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ วัดละหารไร่ยังเป็นวัดไร่วารีอยู่นู่นนะครับ ทำมาทำมาแล้วก็มาแจกมาแจกมาแต่ละปีแต่ละปีแต่พระทำก่อนนั่นมานะครับ ถึงเก่าขนาดนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ ครับถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ ห้าองค์นี้แท้ทุกองค์นะครับ แต่ด้านหลังแตกต่างกันนะครับ ครับขอบคุณครับที่เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับผมบอกอีกทีหนึ่งผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าต้องการโทรได้เลยถ้าไม่ต้องการก็แล้วกันไปนะครับราคาต่อรองกันได้นะครับ ไม่ปล่อยแพงเหมือนกับในห้างเขานะครับนี่คนผมอยู่บ้านนอกนะครับคนอีสานครับขอบคุณครับ